ครับอันนี้ท่อ3นิ้ว หย่อนไป32เมตรเจอน้ำอยู่ที่20เมตร20เมตรได้โดนน้ำเสมอโดนน้ำไปครั้งแรกอันนี้ท่อ3นิ้วนะครับเนี่ย ดูเอาครับว่าท่านจะทำนาไหมเนี่ยท่อ3นิ้วเนี่ย ดูเลยครับผมว่าท่านจะทำนาไหมเนี่ย ถ้าน้ำตื้นๆกว่านี้เนี่ยยิ่งแรงนะครับผมอันนี้ระดับน้ำแกถือว่า ยุบตัวลงไปถึงน่าจะถึง30เมตรเนี่ยเพราะมันเป็นบ่อใหม่ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมว่าสวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซล่าเซลล์รับติดตั้งโซล่าเซลล์ทั่วประเทศไทยครับผมวันนี้ก็วันที่5กันยายน2563วันนี้มาติดตั้งโซล่าเซลล์ที่จังหวัดพิจิตรอำเภอโพธิ์ทับช้างจังหวัดพิจิตรอันนี้ติดระบบ 2,200 วัตต์ 3 แรงม้าของแฮนโดโล ปั๊มน้ำเนี่ยยี่ห้อของแฮนโดโลไหลดีมากครับผม3แรง3นิ้วท่อออก3นิ้วครับผมอันนี้ใช้แผงโซล่าเซลล์เนี่ย10แผง แผงโมโนไลเส้นรับแสง2ทาง410วัตต์เดี๋ยวผมจะพาไปชมใกล้ๆครับผมอันนี้ก็เป็นนายช่างกำลังอธิบายการใช้งานตอนนี้เรา test ปั๊มอยู่เดี๋ยวพาชมแผงหน่อย อันนี้เป็นแผงโมโนรุ่นใหม่นะครับผม410วัตต์รับแสง2ด้านรับแสง2ทางนะผมที่ลงไปครั้งก่อน อันนี้ใช้10แผง ซัมเมอร์เนี่ยเป็นของแฮนโดโล2,200 วัตต์3แรงท่อออก3นิ้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูความแรงของน้ำหน่อยท่อ3นิ้วครับผมนุ่น มีหลายๆคนสงสัยว่า ระดับน้ำท่อโดด3นิ้วเนี่ยเจาะลึกเป็น100 เมตรดูดได้ไหมก็คือถ้าเป็น100 เมตรก็คือไม่ไหวนะครับผม3แรง3นิ้วหย่อนลึกสุดได้ไม่เกิน40เมตรนะครับผมบอกไว้ก่อน หย่อนได้ไม่เกิน40เมตร เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้ำนุ่น ครับอันนี้ท่อ3นิ้ว หย่อนไป32เมตรเจอน้ำอยู่ที่20เมตร20เมตรได้โดนน้ำเสมอโดนน้ำไปครั้งแรกอันนี้ท่อ3นิ้วนะครับเนี่ย ดูเอาครับว่าท่านจะทำนาไหมเนี่ยท่อ3นิ้วเนี่ยเปิดแป๊บเดียวครับผม ไม่ถึง10กว่านาทีนะครับผมเนี่ยน้ำเนี่ย น้ำขนาดนี้แล้วตรงนู้นก็เขาก็ใช้เครื่องปั่นไฟอยู่ได15โลปั่นเสมอ5แรงเดี๋ยวผมจะไปให้ไปดูความแรงระหว่าง3แรง3นิ้วกับ5แรงใช้ไฟฟ้าน้ำจะแตกต่างกันเยอะไหม เนี่ยครับผมให้ดูกันจะๆเลยเนี่ยครับผมดูเลยเนี่ยครับผมท่อ3นิ้วว่าท่านจะทำนาไหมเนี่ย ท่อ3นิ้วไหลทั้งวันครับผมไม่ต้องเติมน้ำมันเนี่ย ชุดนี้ผมติดตั้งอยู่ 95,000 บาทผมบอกไปเลย 95,000 บาทไม่รวมโครงสร้างนะครับผม 95,000 ก็จะได้ปั๊มได้แผง10แผงอุปกรณ์การต่อมาติดตั้งให้เรียบร้อยแต่ไม่รวมค่าโครงสร้างครับผมไม่รวมค่าโครงสร้างนะครับผมบอกไว้ก่อน 95,000 บาท ครับอันนี้ไหลดีทันทำนาแน่นอนอันนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปทำความรู้จักกับคุณลุงเจ้าของแก ครับผมเนี่ยทำความรู้จักกับคุณพี่เจ้าของผู้ว่าจ้างหน่อยพี่บอกชื่อเขาหน่อยเร็ว
ชื่อ พี่แมวครับ
อยู่ไหนครับผม
อยู่
จำบ้านอยู่เขาไม่ได้เดี๋ยว บ้านไหน
อ๋อผมมาจากกาฬสินธุ์ผมมาหาพ่อ
มาพ่ออยู่
มาช่วยเป็นธุระ
ครับผม
จัดการติดต่อนายช่าง
อันนี้อยู่บ้านอะไรบอกกันหน่อยเผื่อมีคนอยากเข้ามาดูหน้างาน
อยู่บ้านไผ่ทะโพตำบลไผ่ทะโพอำเภอโพทับช้างบ้านลำนาง
บ้านลำนางเนาะอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรอันนี้เป็นไงพ่อไหลดีบ่ เล่าเพื่อนดู
ไหลดีไหลดี
ไหลแห้งเนาะ
ไหลแรงไหลดีไหลแรง
ไหลแรงเนาะครับผมไม่ต้องเติมน้ำมันนะพ่อเนาะ
ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ไม่ต้องใช้น้ำมันใช้ไฟครับผมพลังงานฟรี
ความสะดวก
ได้
ราคาไม่แพงราคาเป็นกันเองครับ
นี่ครับผมติดตั้ง 95,000 บาทนะพ่อเนาะตรงๆ
90,000 ครับใครสนใจติดต่อได้ครับ
ครับผมรับประกัน2
ที่
ปี
ติดต่อที่นายบรรทมโนนุชได้ครับ
นี่มาได้เลยครับมาหาคุณพ่อได้เลยอยู่ที่บ้านลำนาง
มาดูหน้างานได้เลย
มาดูหน้างานได้เลยครับอยู่กลางทุ่งนาน้ำเต็มไปหมดเลยครับผมแต่ว่ามันหายไปไหนหมดไม่รู้ในแรงครับผม แรงถึงที่สุดเนี่ยครับผมให้ดูกันอีกรอบเนี่ยท่อดู3 นิ้วออก3 นิ้ว ดูเลยครับผมว่าท่านจะทำนาไหมเนี่ย ถ้าน้ำตื้นๆกว่านี้เนี่ยยิ่งแรงนะครับผมอันนี้ระดับน้ำแกถือว่า ยุบตัวลงไปถึงน่าจะถึง30 เมตรเนี่ยเพราะมันเป็นบ่อใหม่ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมว่า ซัมเมอร์3 แรงของโซล่าเซลล์กับซัมเมอร์5 แรงของไฟฟ้าไหลแตกต่างกันขนาดไหนป่ะผมจะพาเดินไปชม นู่นครับผมพาชมรอบท่อ3 นิ้วครับผมอันนี้ที่นาที่นี่มันก็แล้งค่ะแห้งแล้งมาก อันนี้มีหลายๆคน ลูกค้าทางจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกกำแพงเพชรเนี่ยอยากดูด3 นิ้วครับผมโทรสอบถามผมเยอะ สำหรับคนไหนอยากติดตั้งเป็นท่อ3 นิ้วนะครับผมบ่อบาดาลต้องเจาะหน้า6 นิ้วขึ้นไป ปั๊มจะลงได้แค่หน้า6 นิ้วนะครับผมบอกไว้ก่อน5 นิ้วก็ลงไม่ได้4 นิ้วก็ลงไม่ได้ต้องหน้า6 นิ้วเท่านั้นและห้ามลึกเกิน50 เมตรนะครับผมนู่นเดี๋ยวผมจะพาไปเดินชมเครื่องปั่นไฟ ซัมเมอร์5 แรงของไฟฟ้าใช้ได15 โลฉุด นี่ทำนาปังกันไปดูว่าความแรงมันจะแตกต่างกันขนาดไหน ครับอันนี้ก็เป็นซัมเมอร์ที่เขาใช้ไดปั่นไฟฉุดอยู่ไปใกล้ๆพูดไม่ได้ยินมันหนวกหู ได15 โลเสียงเครื่องเสียงดังมากใช้คูโบต้าฉุดก็หมดน้ำมันผมถามน้ำมันก็ประมาณวันละ40 ถึง 50 ลิตรนะครับเนี่ยเขาปั่นเนี่ยซัมเมอร์5 แรงนะครับผมนะอันนี้ก็ถือว่าไหลแรงครับผมอย่างของโซล่าเซลล์ก็ตีเฉลี่ยประมาณชั่วโมงละ20 คิว อย่างปั๊ม5แรงของไฟฟ้าก็น่าจะได้สักประมาณสัก27-28 คิว จะเกินกันอยู่ประมาณสักชั่วโมงละ6 ถึง 7 พันลิตรนะขนาดนี้แหละแต่ว่าโซล่าเซลล์นี่ไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับผมจำไว้ไม่ต้องเติมน้ำมันไหลทั้งวัน อย่างอันนี้บ่อบาดาลบ่อนี้เขาหย่อนท่อไปแค่เนี่ยบ่อที่ใช้ไฟฟ้าอยู่เนี่ยหย่อนไปแค่3 ท่อน12 เมตรครับผมบ่อนู้นหย่อน32น้ำลึกมากแต่ว่าไหลขนาดนั้นถือว่าไหลดีนะครับผมเนี่ย8 แผงทำงานนะผม10 แผงเต็มประสิทธิภาพ ท่านใดสนใจนะครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์ครับผมมีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมซ่อมไม่เป็นครับผมแล้วก็สโลแกนของผมก็คือผมจะไม่ทำถูกเพราะว่าทำถูกผมอยู่ไม่ได้ครับผมผมก็จะทำพอที่ว่าทีมงานผมจะอยู่ได้ผมถึงจะทำรับประกัน2 ปีครับผม 0981297796 สวัสดีครับผม